ตัดเสียงได้ฟังรอบข้างก็ดีเบสแน่นๆพร้อมไมค์อีก 4 ตัว กับหูฟัง 1MORE Piston buds Pro รุ่น EC302 ภายในกล่องก็มาให้ครบเลยค่ะ หูฟังเคสชาร์จ สายชาร์จ จุกหูฟังและคู่มือค่ะ ดีไซน์สวยมาก เป็นกระจกแววๆนะคะ ส่วนเรื่องคุณภาพเสียงคือไม่น้อยหน้าเลยค่ะ เบสดีมาก คุยโทรศัพท์ได้สบายค่ะ ไมค์มี 4 ตัวบลูทูธ 5.2 กันน้ำได้ด้วย ส่วนเรื่องชาร์จนะคะ เอาไป 10 คะแนนเลยค่ะ เพราะชาร์จ 5 นาทีเนี่ยเล่นได้ถึง 1 ชั่วโมงเลยนะ และตัวแบตในเคสชาร์จนะคะ จะใช้ได้ทั้งหมด 30 ชั่วโมงเลยค่ะ อีกอย่างรองรับตัวแปลงสัญญาณ AAC นะคะ คุณภาพเสียงดีแน่นอน และที่สำคัญสะบัดก็ไม่มีหลุดค่ะ หายห่วงได้เลย ความปังยังไม่หมดเพราะมาพร้อมกับแอป 1MORE Music ค่ะ เราสามารถฟังเสียงรอบข้างได้โดยไม่ต้องถอดหูฟังค่ะ และตัดเสียงรอบข้างเสียงลมได้อีกด้วยค่ะ ส่วนฟังก์ชันสตูดิโอมีให้ถึง 12 แบบชอบแบบไหนเลือกได้เลยค่ะ และอันนี้เจ๋งมากค่ะ มีโหมดการเล่นเกมที่มีความหน่วงต่ำด้วยสรุป Piston Buds Pro ตัวนี้นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคามากไม่ว่าจะสายเกมหรือสายฟังเพลง หาซื้อกันได้ที่ Facebook Shopee และ Lazada ค่ะ